สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดงก็อยู่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยอง ตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ ที่วัดเรือล่มนะคะ แต่ก่อนเพิ่นเอิ้นวัดเรือผีล่มเดี๋ยวนี้เพิ่นเอิ้นวัดเรือล่ม เรือผีล่มหรือผีเรือล่มเนาะค่ะท่านผู้ชมนำขึ้นมาเมื่อ2 ปีที่แล้ว มีวิญญาณอยู่แล้วเพิ่นก็บอกถูกหวยมาหลายงวดถูกมาตลอดค่ะ ผู้ใดมาคลูบมาขอก็ดวงไผมีก็ถูกเนาะค่ะท่านผู้ชม ถูกตลอดถูกมาเรื่อยๆ ทุกมื้อนี้ก็เงียบเหงาซบเซาลงไปค่ะ มื้อนี้มีโอกาสพาพหัสเอาเงิน แฟนคลับฝากมาทำบุญนำค่ะท่านผู้ชม กลับมาพ้อคนที่แวะเวียนมาขอ ตัวเลขอยู่ค่ะ มาในช่วงบ่ายเจ๊แดงก็นอนเพิ่งตื่นว่าสบายกินยาแล้วก็นอน มื้อนี้สิไป ว่าสิออกไปซื้อต้นไม้มาให้วัดป่าเพิ่นปลูกค่ะ ต้น ผลไม้กินต้นทุเรียน ลำไยไปหลัดก็ไผ่ ทางวัดป่าเพิ่นอยากได้อยากปลูกเนาะค่ะเจ๊แดงก็เลยสิออกไป ที่อำเภอซื้อมาให้กับทางวัดป่าเพิ่น เดี๋ยวคลิปต่อไปสิไปถ่ายอาจจะได้ถ่ายวัดป่า ไม่เบิ่งเจ๊แดงก็ได้ไป ทำบุญนะเนาะไปจังหันเนาะวัดป่ามาข้าวก่อนนี่ เพิ่นก็เลยว่าอยากได้ต้นไม้ไปปลูก เจ๊แดงมาหาเลาะนำทางก็บ่มีต้นไม้มือมานั่น บัดนี้บังเอิญว่าเขาเจ้าว่าอยู่อำเภอสังขะมีก็เลยสิเข้าไปซื้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งพระหัตถ์เพิ่นถวายเงินปู่ แทน ถวายปัจจัยแทนนั่น ท่านที่ฝากมาเนาะค่ะท่านผู้ชม มันฝากกับพระหัตถ์มา ของเจ๊แดงก็ <coughs> บ่มี <coughs> ผู้ใดอยากร่วมทำบุญสร้างองค์พระเจดีย์ ที่อยู่ด้านหลังคนค่ะท่านผู้ชมยังบ่เสร็จสมบูรณ์ ก็โอนได้มาที่ ธนาคารกรุงไทย 6781677322 ในนามพระลานเชื้อฉลาดนะคะ เจ๊แดงก็จำได้แม่นยำพอบอกกับท่านผู้ชมทุกคลิปตอนสมัย ทำคลิปเกี่ยวกับผีเรือล่มเนาะจำเบอร์บัญชีเพิ่นได้แม่น 6781677322 พระลานเชื้อฉลาดและมีผู้ถือร่วมอีก 3-4 คนค่ะท่านผู้ชม ขึ้นไปกราบปู่นำกันค่ะ มาตอนบ่ายปู่เพิ่น จำวัดอยู่ ค่ะ ผู้ใดฝากเงินมาพหัสซื้อว่างใด
คุณสัมพันธ์ตีเนตร1,000 บาท ช่วยค่าน้ำมันรถอีก1,000 บาท
ฝากมาทำบุญกับปู่ค่ะ
นะ
กับวัดเทพชัยมงคลเนี่ยเนาะถวายให้ปู่ ขออนุโมทนาบุญ ครั้งนี้ด้วยนะคะ หมอบ หมอบหรือบ่
หอม หอม
ไม่สบายเลยโยม
ค่ะบ่สบายค่ะปู่
โอ้อากาศ
เดินทางไกลเปลี่ยนอากาศ
เปลี่ยนแปลง เดินบ่อย
ค่ะ
เดินไปจังหวัด
พักผ่อนบ่เพียงพอ
ใช่แหละโยมใช่
เปลี่ยนอากาศ
ครับผ่อนไม่เพียงพอเลยโยม
อากาศทางนี้เย็นสบายดี
อืมเย็นมันห้องห่อน
แล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวแล้วก็ลมอะไรก็ไม่รู้มั่วหมดเนี่ย
แม่นค่ะ
ครับ
เราจะมา ก็ไม่สบายเหมือนกัน
เอา คนน้ำกูห้อง คนน้ำ
อย่าน้ำไม่เย็นด้วย
ครับผม
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสักรัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวาจันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
มีความสุขความเจริญ
สาธุสาธุสาธุค่ะ
ให้มีโชคมีลาภเลยโยม
สาธุค่ะ
สาธุครับผม
ปู่สุขภาพเป็นจั่งใดค่ะ ดีขึ้นบ่
นับวันที่ 10นับวันที่10ไปอีก
คะ ไปตรวจอีกบ่คะ
ยังไม่ไปเลยนี่วันที่10ยังไป
อ๋อค่ะ
ไป
ดีขึ้นละมั้งนี่
ดีขึ้นแล้ว
ดู
หมอนัดเขาไปให้ไปวันที่ 10
ดูหน้าตาสดใส แล้วก็อ้วนขึ้นนิดนึงเนาะ หน้าตาก็เสียหายละแต่ก่อนดำค่ะปู่
หายแล้ว ฮะ
แต่ก่อนดำ
แต่ก่อนดำผอมวันนี้นักก็เลิกหมดกาแฟก็เพิ่มไม่ฉัน
จ้ะดำผอม อันนี้ นี่บ่ดำแล้วค่ะท่านผู้ชมบ่ดำแล้ว
มันไปโอวัลติน
ว่าเป็นหยังล่ะเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เป็นห่วงถามมาหลายอยู่ ว่าปู่หายดีแล้วบ่
หายแล้วโยมหายเจ็บหายไข้แล้วทุกวัน
ค่ะหน้าตาผ่องใสอวบอิ่มขึ้นค่ะท่านผู้ชม ต่อไปก็สิอ้วนขึ้นเรื่อยๆล่ะค่ะ พยายามสันเขาสัญญาหลายๆ ปู่ฝันแล้วบ่ค่ะฝันว่าจั่งใด
ฝันแล้วฝันว่าโยมเขาถามโยมมาจากไหนโยมมาถามอาตมาว่าหลวงพ่อหวยออกอะไร หวยออกไปแล้วโยม
อืม
414
อ๋อ
แล้วก็ข้างล่าง16เด้อ
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
ฝันบ่ค่ะ
ฮะ
ฝัน
ฝันเลยนี่ฝันตีสี่อ่ะ
ปู่ฝันเนาะ ค่ะ
อาตมาลุกทำวัดเช้าเสร็จก็นอนต่ออีกก็ ฝันเลย
อืม ฝันว่าเขาถามหวยได้
ถามหวย
414บ่ค่ะ
414
อ๋อ
ข้างล่าง16เด้อหลวงพ่อเขาว่า
ข้างล่าง16
โอ้ใช่ว่าโยมมันออกไปแล้วมันออก99 99ไม่เห็นบ่
<laughs>
ไม่ใช่เขาว่านี่งวดจะถึงนี่เลยเขาว่า
อืมครับผม
มันอาตมาเขาจดไว้
อ๋อ
แปลกๆว่าฝันไม่เคยฝันเลย
414 ค่ะท่านผู้ชมปูฝันว่าเขามาบอกเนาะ
414 กับ 16
เขามาบอก
กับ 16ค่ะ16
16
อืม ผมบอกนะครับ
เมื่อวานซื้อกันเป็นคนกรุงเทพเขามาเขย่าเขย่าเขย่าเซียมซีนะ
414 ค่ะ
ตก14อีก
อืม
อ๋อ
หลวงพ่อได้แล้ว
อ๋อ
เมื่อวานพระเขามาจาก ไอ้นี่นะไอ้โคราช
ครับ
เขย่าเขย่าเขย่าตกพระเขย่าเขย่าเขย่า322หลวงพ่อ
อ๋อ
เขาบอกอาตมา
ครับผม
แล้วพรุ่งนี้ผมมาเยี่ยมหลวงพ่ออีกพระ
อ๋อ ค่ะค่ะอ๋อ
อืมครับผมครับ
ค่ะ
ปูนะครับเนาะ
เป็นความฝันของปูเนาะ
นั่นแหละ414นะโยมจำไว้
พิจารณา เป็นแนวทาง
414 กับ 16
ครับผมปูฝันนะครับเนาะ
414 ฝันว่าเขามาบอกเนาะ
414กับ 16นะครับ
414กับ16
มาจำโยมไม่ได้เราที่มาถามเนี่ยจำโยมไม่ได้เราโยม อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้มาถามนั่งมันก็โยมไปแหละ
เออ อืม
อืมครับ
อาตมาก็พูดว่าออกไปแล้วหวยอ่ะ ออก999997
อ่ะโอ้
เขาหัวเราะ
ว่า
ไม่ใช่งวดนี้มันจะถึงนี่หลวงพ่อ
อืม
หลวงปู่เรา
อืม
ได้ยินยังเลย
อืม
มันจะออก1414กับ 16
414
อ๋อ
เออ
414กับ 16 ครับเนาะ
มันออกบอ
ปูฝัน
มาพูดอย่างนี้แหละ
เออ ปูเป็น
อะไรจำได้ในสมองเลยที่นี่
ปูฝันได้นะครับ
ค่ะ เป็นความฝันของปูเนาะค่ะท่านผู้ชมพิจารณาปูเพิ่นฝันเนาะค่ะ
นั่นแหละ ฝันเลยอันนี้ฝัน
เพิ่นว่าได้บอกเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังว่าเพิ่นฝันใด
เพื่อเป็น แนวทางนะครับเนาะ
เอาความฝันให้ฟัง
อืม
เราความฝันเพื่อเป็นแนวทาง
เดี๋ยวเฮาไปอันนั้น
ไปเอาในเรืออยู่
ค่ะ
ครับผมครับ
ไปเลขน้ำเพิ่นกำลังเสียงเซียมซี่ค่ะปู
ครับผมครับครับ
ค่ะเป็นความฝันของปูค่ะท่านผู้ชม ฝันของปูว่าเขามาบอกว่าตัวนั้นเนาะ414กับ16เพิ่นว่า เสียงได้ตัวใดเนาะค่ะ ได้ตัวไหน
บอกแล้วไง
ได้ตัวใด
สองอันได้เนี่ย เออ
สองอันได้เลขสามตัว
แต่ก็ สามตัวไม่ตัวแรกออก9ตัวเดียว นี่2018
20กับ18เนาะ20กับ18 20งวดที่แล้วตัวซื้อตั้งหลาย
จำมัน
รูปแล้วปะ
จ้ะ
รูปได้ตัวใด
ไป63
ได้63ได้ใส่
อยู่ตรงกลาง
กลางลำเรือ พาไปเบิ่งแหน่
ตรงไหนพี่
ใจเจ๊แดงสิเบิ่งแม่นอันเดียวกันบ่
พายน่ะ
<laughs> ว่าเจ๊แดงเบิ่งแหน่
เป็นไม่พายหรอครับป่า
จ้ะ จ้ะ63นั่นแหละ
เฮ้ย อยู่ตรงไหนคะ บ่เหมือนแท้
เมื่อกี้ไปตรง
อ๋อ เลขมัน นี่กับตัวนี้
อ๋อ อยู่แถวนี้บ่นี่บ่
ครับ
ตรงนี้
มีเคยเห็น
เพิ่นว่าอยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม
มันว่าชัด
ใส่ ใส่ชัดนะ สีข้างล่างด้วยล่ะ
จากบ้านนาขึ้นไป
สีข้างล่างไหมสีตรงไม้พายเลย
คืออันนี้เขาเปิดแล้ว
อ๋อ นี่บ่
จ้าขับรถไปถึงนู่นเลย
อ๋อนี่หกนี่สาม
ซื้อไม่เป็นเห็น667แต่งวดที่ออก53ชัดเลยแหละ
บนน้ำตกมันมีต้นตะเคียนใช่ไหมครับ
มี
น้ำตกตะเคียนอย่างเงี้ยเหมือนกัน
เทียนสามต้น
สามต้นคู่กันเลย เป็น
63บ่ค่ะท่านผู้ชม
เห็นตะลอย
เขาไปลูกเอางวดก่อนก็ได้811
811
พวกถูกเยอะ
งวดนี้ได้ตัวใดค่ะงวดนี้ได้ตัวใด
ก็นี่ดูเอ็น63
ให้แกดู
เนี่ย
บ่อนที่ว่าได้
ดูที่เป็นเขาถ่ายมาน่ะ
ที่ว่าได้11ไหม811
ว่า811นั่นแหละตะเคียนตัวนู่นนี่
อยู่ใส่ตะเคียนใส่
ขึ้นข้างบน
ตะเคียนใส่ค่ะ
อลงกรณ์นู่นขึ้นน้ำตกไปนู่น
น้ำตกอลงกรณ์
จะเป็นตะเคียนสามพี่น้อง
อ๋อ ไปรูปแล้วบ่งวดนี้
ไปลูกมาเมื่อกี้
ได้ตัวใดก่อน
นั่นได้แฟนนั่นเบิ่ง
ได้ตัวใด
สามคือกันเลย
อ้าวอยู่นี่ก็ได้63
ชัดมันเขียนไว้เลย
บ่
ว่าเป็น63
งวดก่อนเห็นตัวใดก่อนค่ะ
งวดก่อนว่าซื้อบ่เป็นเห็น667
667
667
ก็ว่า6กับ9มันก็ไม่ได้กลับ
กลับหัวนะครับเนาะ
โอ้ เนาะ
อันนี้ไปกลับได้
นี่โน่ไปกลับ
แม่ครับผม
บ่
เนี่ย
ปาด
เขาไปกลับ667นะไปเจออู้
ครับผม
รูปแล้วรูปอีกโอ้67ชัดเลย667ชัดเลย
บ่กลับหัวเนาะมันงวด11เด้811เด้
แม่ คนนั้นเขาไปเก็บเพชรไม่ได้ไปเอา แต่เขาบอกว่าอุ้ยงวดเมื่อกี้ไม่ได้ขึ้นไปบอก ขึ้นไปไม่ถึงเขาได้811
โอ้
สามตัวเลย
งวดนี้เขาได้63
ไม่งวดนี้ที่ไปเอาได้
โอ้ไปเอาเองไปเอาเอง
ก็ไปเอาโทรไปบอกน้องว่าเห็นไอ้
ใช่ค่ะ
667ในทุ่ม667
หายืนบ่
ถ้ากลับหัวได้เลยนะ
เดี๋ยวจะกลับพอไปถึงบ้าน
สามตัว
ฝันว่าคนแก่มาบอกว่าซื้อเลย98จะบอก
กลางคืนใช่ไหม
เมื่อกี้เดี๋ยวไปเอามาเนี่ย6กับ3ชัดมาก
โอ้แม่นแม่น
เนี่ย
เดินทางใต้นั่นน่ะ
เนี่ย ถ่ายต่อจากแล้วน่ะ
เห็นด้วยตาเปล่ามองเห็นอยู่ค่ะ
ตาเปล่าเห็น
มองเห็นอยู่ใน63
ยังไม่เจอเลย
ยังขี่รถกลับมานี่ไงเลข63ไปแดง
ไปเลย
ลูกเป็นน้อง
ถ่ายไว้รูปล่าสุดบ่
ครับ
รูปล่าสุดก็อยู่เทิงๆนะ
เพิ่นไปน้ำตกลูกก่อนมานะครับเนาะ
อะไรเนาะ
ต้นตะเคียนครับผม
ประมาณนะมันชัดกว่านี้ชัดจน
ชัดจนเป็นเห็นได้
ตรงกัน
นี่มั้ง
บ่แม่น
หน้าปากมา
เห็นไหม
ตัวใดวะ
ขายหลายนี่
เริ่มที่หนึ่งนะครับเนาะ
แล้ว พอไปดู
นี่แหละมันแบบหรือเปล่านี่ตรงนี้ถ่ายป่ะ
บ่แม่น
นี่ไม่ใช่
นี่ต้องเบิ่งอันนี้เอานี่
นั่นเนี่ยที่น้องถ่ายจากนี่
เออถ่ายจากนี่
นี่แหละ ที่ถ่ายแต่ในแกน่ะจะชัดแต่จะถ่ายไม่ค่อยเป็นกันเลย
อ๋อเห็นเป็นตัว
ชัดมากเลย
นี่
โอ้ท่านผู้ชมมองในกล่องก็เห็น63
ในตาเปล่ายิงเหมือนคนเขียนไว้เลยรูปปั๊บขึ้นปั๊บเลย
63ค่ะท่านผู้ชมเห็นอยู่ นี่6นี่3เนาะ
ชัดมาก
ชัด63ค่ะท่านผู้ชม มองด้วยตาเปล่าก็เห็นเป็น63นี่ชัด นี่พระหัตถ์ชัดอยู่อันนี้
ถ้าถ่ายออกจากนี่นะ
ถ่ายออกจากนั่นแต่ว่าตรงนั้นเพิ่นหายังบ่ทันเห็น
อันนู้นน่ะชัดมากเลยเพราะว่าเราถ่ายไปนี่นะ
เพิ่นหาว่าเห็นหลงลบหรือบ่
ขึ้นปั๊บ
มีเสน่ห์
เที่ยนี้ก็ถ่ายเห็นได้ชัดเนาะ
กลับไปจากนี่ไปเห็นเนี่ยมีคนแก่ไปบอกว่าซื้อเอาเด้อ98
โอ้บ่อุ้ย
จ้ะ
ป้า
ได้ดิน
ได้หลายปานใดแล้วบัดนี้
ได้70กว่าบาทบุกล้าซื้อหลายนี่เลยยังถูก
เนาะเลขหลายหมองหลายตัวที่ว่า
เอาคือบ่เห็นว่ะ
หาจนเท่าใดก็บ่เห็นนะคะผู้ถ่ายไว้เอง
เออเห็นชัดจนเพิ่นก็ถ่ายจากนี่แหละ
เออเนาะไปใส่ ลบทิ้งหรือบ่
ตะเคียนสามพี่น้องเนาะเป็นคู่กันสามต้น
บ่ อยู่น้ำตกอลงกรณ์
สาย
อ๋อ
เลยไปอีก
เลยไป
เลยขึ้นไป
เลยขึ้นไปอีก
3 กิโลอ่ะ
โอ้
แต่รอยคนเขาไป
โอ้บ่
ที่เอา
โอ้
เอาปิกอัพขึ้นไปเลย
ขึ้นได้
ไปเลย
จ้ะ
ขึ้นได้
อยู่ติดถนน
งวดก่อนก็ที่ออกล่าง53อ่ะนั่นก็ชัดเลยอะใครมาซื้อก็ไม่ถูกได้เลย
แล้วเวลาเขาขอไงครับ
ไอ้จุดนี่เด้
ขอเลยบอก
จุดธูปจุดเทียนไหนแกถ่ายมา
เอาคนขอแม่นฟันแม่นไปขอ
มันจะตะลูกแป้งขึ้นปุ๊บก็ขึ้น
บ่เห็นเลยมันบ่อ้าวเอาตามท่านผู้ชม
ลูกห่างกันบอกครับ
เพิ่นเห็น63
หนึ่งต้นลูกต้นลูกห่างกันบอกสามต้น
จ้ะต้น
เห็นยังบัดนี้
บ่เห็นแตะลูกถ่าย
บ่เห็นเลย
ขอเพิ่นจังซี่เลย
จุดธูปจุดเทียนขอเพิ่นล่ะ
จ้ะ
ผู้ฝันผู้ขอแม่นเนาะ
ตะหนู
งวดก่อนไปอีกนั่นผมได้88ชัดเลยแต่ผมบ่ได้ซื้อ
สามคนเรียงกันเลยคนลูกตั้งเลย คนหนึ่งยืนผมยาว
บ่
หน้าอิ่ม
เห็นเลยบ่
เห็น
ไป
คนลูก
ทุกงวด 53
พี่ พี่ดูดิ
โอ้ย
ปาด
ไปกัน5 คนเนาะ2 คนไม่ซื้อโอ้ยแต่พวกมึงมาซื้อจ้างก็มาถือถ้าเองไม่ซื้อจ้างก็ไม่ถูกเลยออกเลย53มันต้องกลับเลย
อื
อะไรกลับใต้ดิน
ม โอ้บุญดวงเนาะ
อันนี้แปลงวดก่อนถ้าคนรู้ซื้อเนี่ยโทรบอกน้องได้อะไรได้667เขาก็เลยว่า6กับ9
ตัวเดียวกันคนนี้ฉลาดดวงเพิ่นมีเนาะใส่997ไปเลย
เจะของไปได้ทีก็คือไปฟันมาไปซื้อเอาเลยเลทเนี่ย98เคยบอกว่ามีไปเลยเอากับ98
โอ้ก็ได้ถูกอยู่ตัวล่ะเนาะ
น้องไผ่ว่าโอ้ยถ้าป้ารู้ซื้อเป็นนะ6กับ9
เขาขึ้นไปผมขึ้นไปยังเด็กขึ้นไปได้มีคนรู้จักบ่รู้จักทาง
ขึ้นบ่มันมีทางเดียว
รัดรัดหูจักอยู่
จากฐาน
จ้าขึ้นไปเลยบ่มีเดียวขึ้นไปอย่างเดียว
ฐานนะเอาไปฮอดมันสิเป็นเขาสิเขียนบอกว่าฐานปฏิบัติตาตุ่ม อันนี้เขาก็ไปเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆไปฮอด
เห็นหน้าคนขึ้นเรียกยืนคู่กันสามคน
แล้ว
โอ้
ไปสิเห็นเขาสิ
พี่มาดู
เขาพักรถเขาสิมี
มีผ้าเจ็ดสีอะ
ไหมขั้นไหมนั่นแหละ
ผ้าเจ็ดสีผูกไว้ทั้งต้นไม้
ซ้าย
บ่
มีคนเฝ้าไว้อยู่มีทหาร
บ่มีเลยเงียบมิด
ถามอ่องกับรัดน่าจะฮู้นะ
รู้
อ๋อเดี๋ยวส่วนรัดส่วนอ่องขึ้นไป
ออกมาอยู่ดอกออกไปโรงพยาบาล
ไปยัง
ไปยังไม่แม่บ่สบาย
อ๋อไปเฝ้าแม่บ่
แม่บ่สบายโรงพยาบาล2 มื้อ
นี่ก็ได้แล้วละเพิ่นได้มา63เนาะ
ไม่มาเมื่อกี้ใหม่ๆเลยก็ขี่รถผ่าน
คือเพิ่งจะจริงเลยตัว
เพิ่นได้มา63เดี๋ยวจังขึ้นไป
รู้เขารู้มึงเนาะ
จ้าเร็วเร็วแต่ดวง
ไอ้นี่ลูกขึ้นลูกปั๊บ ถ่ายลูกก็โอ้
ดวงเพิ่นสิเข้าเพิ่นสิให้ตรงนั้นก่อนเพิ่นให้63 บ่
ตรงนี้ก็ยังเห็นเหมือนกันเนาะ
ให้เห็น63คือกันอยู่นี่เนาะอ๋อเอาโชคดีค่ะท่านผู้ชมโชคดีตามเพิ่นเพิ่นได้มาหลายงวดเนาะ53ก็ถูก11ก็ถูก98ก็ถูก
หมดแล้วได้ตั้ง9 98 97เลย
เออเนาะ
อันนี้เขาปี98 97
เอางวดนี้
97
งวดนี้ได้63อยู่พุ่นก็ได้63แม่ตะเคียนน้ำตกอลงกรณ์เนาะโอ้เพิ่นแม่นเนาะน่าเอามาเอาน้ำเพิ่นทุกงวดอยู่เด้เนาะ
เป็นตะเคียนตะเคียนเป็นเนาะสามต้นคู่กันเรียงกัน
บ่โอ้ตะเคียนเป็นๆนี่บ่
เคียนเต็มต้นยืน
โอ้ต้นยืนต้นนี่โอ้บ่ทันได้ล่มแม่นบ่เป็นต้นได้มันสิมีผ้าเจ็ดสีผูกอยู่บ่ค่ะ
มีผ้าผูกไว้
อ๋อเอาผู้ใดฮู้พากันขึ้นไปมื้อหน้าเดี๋ยวส่วนเพิ่นผู้ฮู้ส่วนกันขึ้นไป
คนผิด
ขอเบิ่งดูห่างน้ำตกอลงกรณ์เป็นโลแม่นบ่
โอ้3 โล
3 โลขึ้นรถขึ้นไปได้เลยแม่นบ่
จ้าเอาปิกอัพขึ้นไปได้ไม่ทางไปหอด
ขึ้นได้ดีบ่ล่ะ
จ้าทางไม่
บ่มีหยังเอามื้อหน้าสิขึ้นไปกับพหัสค่ะท่านผู้ชม เพื่อไปขอตัวดีตัวเด็ดให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ถูกหวยรวยๆไปนำกันเพิ่นก็สิบ่โชคดีนำเพิ่นอยู่บ่เนาะงวดก่อนเพิ่นถูกมาตลอด2-3งวดแล้วเนาะแต่11 53 97เพิ่นก็ถูกงวดนี้ก็ได้63ค่ะท่านผู้ชม ขอท่านผู้ชมโชคดีนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ